ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
The Majesty the Queen and members of the royal family are now taking their positions behind the royal seats at the front hall of Chakri Maha Prasat Royal Hall.
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี ข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณา ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ถึงความปลาบปลื้มปิติของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตระหนักดีว่า ชีวิตทุกวันนี้ เย็นสิระ เพราะพระบริบาลโดยแท้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นดวงประทีปและธงชัยนำชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า และคนไทยทั้งแผ่นดิน การปฏิบัติตนเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความรู้รัก ความสามัคคี จึงเป็นมิ่งมงคล และเป็นความดีงาม ที่พึงยึดถือโดยไม่เว้นวาย นี้คือความรู้สึกอันมีอยู่ในหัวใจข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง ในอภิลักขิตมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคมศกนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัย และเทวาดิเทพทั้งมวล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสุขทุกทิวาราตรีกาล ปราศจากโลคาพาธและอุปัฏฐะวันตรายทั้งปวง ขอบันดาลทะประสงค์ใด จงสฤษดัง หวังวรหฤทัย ดุจถวายชัย ชะโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับต่อจากท่านนายกแล้วก็เป็น นายสมศักดิ์เกียรติสุรนันท์ประธานรัฐสภา